งบ 800,000 กว่าบาทกับรถ PHEV ครอบครัว 7 ที่นั่ง ใครอยากได้ต้องดูเพราะรถคันนี้คือคำตอบ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ Electric Vehicle Sales Specialist ค่ะ ประจำโชว์รูม Chery RMA กัลปพฤกษ์นั่นเอง อย่างที่จั่วหัวไว้เลยนะคะว่าใครที่กำลังจะออกรถใหม่นะคะ แบบมีเงินเขาเรียกว่ากำงบไว้ในมือนะอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะคะกำลังอยากได้รถครอบครัวแบบ 7 ที่นั่ง เดี๋ยวป๊อปพาดูนะคะ กับเจ้าตัวคันข้างหลังเราคันนี้เลยนี่ หน้าตาดูดีใช่ไหมล่ะคะ กับ Tiggo 8 Esteem 2 Wheel Drive นั่นเองนะคะ มาในราคาเพียง 899,900 บาทเท่านั้น สเปคตัวรถคันนี้นะคะ รายละเอียดของเขาฟังก์ชันของเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะที่เห็นอยู่อย่างที่ป๊อปบอกไปว่า Tiggo 8 นะคะ ตัวรุ่น Esteem นะคะ เป็นแบบขับ 2 ซึ่งเป็นแบบขับหน้านะคะ ตัวรถคันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังมาในสีเขียวแบบว่า Emerald Grey นะคะ เป็นว่าสีเขียวผสมเทาเทาผสมเขียวนั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะให้กำลังเขาเรียกว่าให้เครื่องยนต์มานะคะ อยู่ที่ 1.5 ลิตรเทอร์โบนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเบนซินด้วย มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะอยู่ที่ 347 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดค่ะอยู่ที่ 525 นิวตันเมตร พละกำลังให้มาขนาดนี้บอกได้เลยว่า สายครอบครัวนะคะ เหลือๆแน่นอน ตัวรถคันนี้นะคะโหมดการขับขี่นะคะ มีมาให้ 3 โหมด และก็ระบบของตัวรถเนี่ยมีมาให้ 3 โหมดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น HEV นะคะ เป็น EV หรือว่า EV Plus นั่นเอง เลือกใช้ได้นะคะ ตามความเหมาะสมของพี่ๆทุกคนได้เลย ตัวรถคันนี้นะคะกำลังแรงม้าสูงขนาดนี้นะ ระยะทางของเขานะคะ วิ่งได้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ อยู่ที่ 1,000 กับอีก 200 กิโลเมตรค่ะ และถ้าเลือกเป็นโหมด EV ไฟฟ้าอย่างเดียว เจ้าตัวรถคันนี้ค่ะวิ่งได้มากถึง 95 กิโลเมตรเลย เหมาะนะคะอย่างมากเลยสำหรับพี่ๆที่เอาไว้เป็นรถในครอบครัวนะคะเพื่อจะเอาไว้ไปรับไปส่งน้องๆหนูๆนะคะ หรือว่าจะขับไว้ไปทำงานในเมืองนะ รถจะติดยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่สะเทือนเราแน่นอน เพราะว่าเรามีโหมด EV ให้ใช้นั่นเองนะ 95 กิโลเมตรตรงนี้ใช้งานในเมืองนะป๊อปบอกได้เลยว่าเหลือๆแล้วก็สบายๆแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ดูเหมือนจะใหญ่นะ หน้าตัวรถนะคะ กว้างอยู่ที่ 1.8 เมตรค่ะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ 4.7 เมตร ความสูงของตัวรถค่ะอยู่ที่ 1.7 แล้วก็ ground clearance ของเขาคันนี้อยู่ที่ 16 เซนติเมตรนั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะ เติมน้ำมันเป็นเบนซินนะคะ ได้ตั้งแต่ 91 ขึ้นไปเลยนะ 91 95 97 นะคะ ได้เลยแล้วก็ตัวรถคันนี้จุได้มากถึง 60 ลิตรเลยทีเดียว นี่เป็นไงล่ะคะ คุ้มค่าคุ้มราคากันมามั่งแล้วหรือยัง และตัวแบตเตอรี่นะคะของตัวรถคันนี้ค่ะอยู่ที่ 18.4 กิโลวัตต์ค่ะ มาพร้อมกับเจ้าตัว V2L ที่สามารถปล่อยกระแสไฟออกจากตัวรถได้ด้วยกำลังไฟสูงสุดได้อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์นั่นเอง ตัวแบตเตอรี่ค่ะชาร์จ AC ได้ที่ 6.6 กิโลวัตต์และชาร์จ DC ได้สูงสุดอยู่ที่ 40 กิโลวัตต์นั่นเองนี่ 30-80% นี่ 20 นาทีสบายๆนะคะ แวะเข้าห้องน้ำดื่มกาแฟแป๊บเดียวก็ได้แบตเตอรี่แบบเต็มเปี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่าตัวรถคันนี้นะมีอะไรอีกบ้างนี่ ทางด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นะ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าตัวกระจังหน้านะคะ มาในทรง diamond shape นะคะ ซึ่งเป็นสีตัวโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็โลโก้ Chery แบบนี้ด้วยนะคะ ความพิเศษของเขานะเวลาที่ล็อกหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ เจ้าตัวโลโก้ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรืองแสงขึ้นมาด้วยนี่ สวยงามมากๆนะคะสำหรับกระจังหน้าของเจ้าตัวรถคันนี้มันทำให้ตัวรถนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูเก่าแต่อย่างใดมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไปกันต่อเลยนะคะ ว่าตัวรถคันนี้มีอะไรอีกบ้าง นี่ ไฟหน้านะคะของตัวรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟ daylight หรือว่าไฟเลี้ยวนะคะ ให้มาเป็น LED ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เป็นอัตโนมัติทั้งหมดด้วย ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนขึ้นลงอุโมงค์นะคะ เปิดให้อัตโนมัติเรียบร้อย และที่สำคัญตัวรถคันนี้ค่ะ มีฟังก์ชันเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วย เพราะฉะนั้นนะเวลาเดินทางต่างจังหวัด รถคันนี้ค่ะ เป็นผู้ช่วยในการขับขี่ของพี่ๆได้อย่างดีแน่นอน และที่สำคัญนะคะ รถครอบครัวแบบนี้จะไม่พูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยก็ทำไมคะ เป็นไปไม่ได้เลย ตัวรถคันนี้นะคะ Tiggo 8 Esteem มีระบบ ADAS มาให้นะคะถึง 16 ฟังก์ชันด้วยกัน เรียกได้ว่าครอบคลุมในทุกๆการใช้งานค่ะ รวมถึงเจ้าตัว Airbag นะ มีมาให้ 8.8 ตำแหน่งด้วยกันเรื่องความปลอดภัยของตัวรถคันนี้ไม่ว่าจะเรดาร์เซ็นเซอร์หน้าหลังค่ะ มีให้ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอน มาดูด้านข้างกันเลยค่ะว่าตัวรถคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะ มาสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวรถคันนี้นะ ทางด้านหน้านะคะ ช่วงล่างของเขาจะเป็น MacPherson Strut นั่นเอง แล้วก็นี่เลยตัวล้อนะคะ มาในสไตล์แบบ two-tone นะ สีโครเมียมด้านตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ขนาด 19 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยาง Continental ค่ะ ขนาดเท่าไหร่นะ 235 50 R19 นั่นเอง อันนี้ให้มาตั้งแต่โรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะยางนะคะจะเป็นตัวรุ่น V นะ บอกได้เลยว่ารองรับความเร็วได้แน่นอน ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ top speed ของเขาจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง มาถึงกระจกทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว Tiggo 8 รุ่น Esteem คันนี้ และเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ เจ้าตัว Blind Spot เอาไว้แจ้งเตือนเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวรถคันนี้พิเศษอย่างไร มีไล่ฝ้ากระจกข้างมาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะอากาศเย็นนะคะ หรือว่าอุณหภูมิแบบไหนมีไล่ฝ้ามาให้สบายใจได้เลยนะคะ เรื่องการเดินทางเนาะมาแล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ มือจับนะ ถ้าสมมติเราล็อกรถนะคะ เขาจะเรียบไปกับตัวรถเลย แต่อันนี้เราปลดล็อกรถอยู่นะ เขาก็จะอ้าออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อทำไมเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้งานนั่นเอง มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัว Tiggo 8 Esteem คันนี้ ด้านในมีอะไรบ้าง นี่น้องโชว์ให้ดูเลยนะคะ ตัวเบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้า คนขับปรับ 6 ทิศทาง คนนั่งปรับ 4 ทิศทางค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction และเรียบร้อยนะคะ สามารถปรับขยับได้มากถึง 4 ทิศทางเช่นเดียวกัน จอ display ทางด้านหลังนะคะ ขนาด 10.25 นิ้ว โชว์ทุกๆ ฟังก์ชันการขับขี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ ความเร็วนะคะ ระยะทางที่วิ่งได้คงเหลือทั้งน้ำมัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ด้วย จอกลางนะคะ ขนาด 15.6 นิ้วเป็น touch screen ทั้งหมด สามารถตั้งค่าทุกอย่างจากตัวรถนะคะ ได้จากหน้าจอกลางตรงนี้สามารถทำได้เลย ถัดลงมานะคะ ทางด้านล่าง มีเจ้าตัว Wireless Charger ให้นะคะ ขนาด 50 กิโลวัตต์ค่ะ พร้อมปุ่มทางลัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดในการขับขี่นะคะ ตัวระบบของตัวรถนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องแอร์อันนี้ก็มีมาให้นะคะ สะดวกในการใช้งานแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้เรียบร้อย และที่สังเกตเห็นนะคะ ด้านในของตัวรถคันนี้นะ มี Ambient Light ให้พี่ๆด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้เลย เอาไว้เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่นั่นเอง แล้วก็ตัวรถนะคะ ระบบแอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ รวมถึงผู้โดยสารแถว 2 มีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อย แล้วตัวรถคันนี้ช่วงนี้ฝุ่นเยอะๆแบบนี้ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรเขามีระบบกรอง PM 2.5 ให้แล้ว และตัวรถคันนี้นะคะรองรับบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย จุดขายของรถ Chery ของเราเลยค่ะ เรามีแอป Caringo นะ ตัวรถคันนี้ Tiggo 8 Esteem รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสั่งการตัวรถผ่านมือถือได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันต่อเลยว่าตัวรถคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ ทางด้านบนนะคะ ราวหลังคาอันนี้ทำมาจากเหล็กนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนอยากจะเอาไปติดแหลกหลังคานะคะ เพิ่มเติมเผื่อเอาไว้ขนของขนกระเป๋านะคะ ไว้เดินทางต่างจังหวัด หรือว่าขนอุปกรณ์เอาไว้ไปทำกิจกรรมต่างๆนะ มีรองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังถ้าสังเกตเห็นนะ เสาอากาศนะคะจะให้มาแบบครีบฉลามนะคะ หรือให้มาแบบ shark fin เสริมให้ตัวรถนะดูเท่แล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านท้ายนะคะของตัวรถคันนี้นะ ช่วงล่างทางด้านหลังนะคะ มาเป็นแบบ multi-link แล้วนะคะ ถามว่า multi-link ดียังไง นุ่มแต่ไม่ย้วยนะคะแล้วก็ทำให้ช่วงล่างเวลาที่เราขับด้วยความเร็วเนี่ยนิ่งแล้วก็มั่นคงนั่นเอง ด้านท้ายนะคะของตัวรถคันนี้ฝาท้ายนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ แล้วก็นี่มาเป็นเส้นสายนะสัญลักษณ์ของรถไฟฟ้าแบบนี้เลย ไฟท้ายนะคะ เรามีมาให้นะทั้งไฟเบรกนะคะ ไฟถอยรวมถึงไฟตัดหมอก ทางด้านท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ ฝาท้าย อาจจะสงสัยกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นแบบ manual นะคะ manual ไม่เท่าไหร่มีโช้คให้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าก็อำนวยความสะดวกให้พี่ๆด้วยนะคะ ในระดับหนึ่งเบาะทางด้านหลังนะคะ แถว 2 แถว 3 สามารถปรับพับราบได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มพื้นที่นะคะเผื่ออยากจะจัดเก็บของอะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเผื่อผู้โดยสารเดินทางไม่เยอะเนาะแล้วเราอยากจะเก็บของเพิ่มเติมนะคะ ตัวรถคันนี้ก็สามารถปรับพับได้นะคะ เก็บได้เลยนะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าตัว Tiggo 8 Esteem เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ดูมาแล้วคุ้มค่าคุ้มราคากับ 899,000 บาทหรือเปล่า หรือถ้าใครอยากทดลองขับนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะ ที่โชว์รูม Chery RMA กัลปพฤกษ์ได้เลย หรือว่าจะโทรหาป๊อปนะคะ 0886645469 ค่ะ 0886645469 แล้วให้ป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกๆคน อย่าลืมโทรมานะคะ